สวัสดีครับ ผมอาร์ทท่อซิ่งนะครับ คันนี้เป็น BMW นะครับซีรีส์1จัดชุดท่อ Euro Art นะครับ เป็นชุดท้ายนะครับพร้อมปลาย M Power นะครับ ก็เดี๋ยวลองดูนะครับว่าอัตราเร่ง0ถึง120 เป็นยังไงนะครับ จะทดสอบให้ดูนะครับ โห โอเค ค่อนข้างแรงเลยนะครับ ก็เรียกว่าซุ้มเสียงหม้อ Euro Art ที่ผมใช้เนี่ย เป็นหม้อชุดท้ายเสียงซูเปอร์คาร์นะครับ ไม่ดังเข้ารถมาก อีกอย่างคันนี้ยังไม่ทำ downpipe นะครับ ก็เพิ่มอัตราเร่งมาได้พอสมควรเลย ถ้าไป reflash หรือว่าทำ downpipe เพิ่มเนี่ย ก็จะได้เสียงที่ซูเปอร์คาร์ยิ่งขึ้น แล้วก็อัตราเร่งที่หนักหน่วงกว่านี้นะครับ สนใจ BMW นะครับ ได้ทุกรุ่นเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นซีรีส์1หรือว่า F10 F30 G20 G30 F32 มาได้เลยนะครับ ใช้บริการท่อสูตรซุปเปอร์คาร์ที่อาร์ทท่อซิ่งได้ขอบคุณครับ